ครับจากนั้นเราใช้ตลับเมตรนะครับวัดที่ปลายนะครับปลายสุดของด้านที่เราตัด 45 องศานะครับเสร็จแล้ว วัดตามที่เราต้องการนะครับ ขนาดที่เรากำหนดไว้ก็คือเท่าไหร่ครับ 79.3 นะครับ 79.3 จากนั้นเราจะใช้ฉากนะครับ ขีด ในขณะเดียวกันเราจะขีด ไปอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับเพื่อให้การตัดง่ายขึ้นนะครับ ครับ เราก็จะ ใช้ฉากอีกขีดอีกด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ <coughs> ทำการตัดด้วย เลื่อยตัดเหล็กนะครับหรือใครจะใช้ เลื่อยอย่างอื่นตัดแต่ต้องสามารถที่จะใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับในที่นี้ ผมจะใช้เครื่องมือพื้นฐานในการแนะนำนะครับ เราก็จะตัด ตรงที่เราขีดไว้นะครับ ครับอย่าลืมพลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมาตัดนะครับ เพื่อให้การตัด45องศา เป็นไปตามเส้นที่เราขีดไว้เป็นไปตามขนาดที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็จะ ทำการตะไบนะครับการตะไบ ครับตามที่ เราขีดเอาไว้ ครับ เราก็จะตัด ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ